สำหรับกระแสของมวย ONE ลุมพินีครับก็ดีนะครับก็ ดีกว่าที่เราคิดไว้สำหรับที่เราจัดมาสี่ครั้งแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสแล้วก็ได้ให้ ONE ลุมพินี โชว์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่ออะไรอะครับผมเพราะเราทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยเราทำเพื่อนักกีฬาคนไทยแล้วก็เราอยากมี นักกีฬาที่สามารถไปต่อยอดได้ในระดับโลกก็ว่าได้เลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราพยายามให้ชีวิตนักมวยมีดีขึ้นไม่ว่าแค่นักมวยเราก็ตอนนี้พยายามจะช่วยโปรโมเตอร์ช่วยเจ้าของค่ายให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือเราพยายามผลักดันให้กรรมการของไทยเนี่ยได้ไปสู่ international เหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนนี้เราก็มีนักกีฬากรรมการหนึ่งคนแล้วที่เราให้ไปตัดสินของที่ ONE ลุมพินีครับผมทำไมเราถึงแจกโบนัสคือเราอยากจะให้รางวัลนักกีฬาที่ โชว์ ออกมาดีที่สุด entertain สนุกที่สุดมีความพยายามเยอะที่สุด เพราะปกตินะถ้าเกิดเราให้ก็ต่อยไปคนก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากโอเคต่อยไปก็โอเคเดี๋ยวก็ได้เงินรางวัลแต่ถ้าเขามองว่าเฮ้ยถ้าเราพยายามให้มากขึ้นกว่านี้เรามีโบนัสขึ้นเงินพวกนั้นเนี่ยสามารถช่วยในครอบครัวช่วยกับหลายๆคนได้เขาก็อาจจะมีความพยายามให้มากขึ้นนะครับผมเราก็จริงๆสุดท้ายคือเราอยากจะเป็นให้เป็น รางวัลของนักมวยที่มีความมุ่งมั่นมีความพยายามอย่างสูง สำหรับพี่ชาตรีก็ดีใจที่อย่างที่บอกกระแสตอบรับดีแล้วก็พี่ชาตรี บอกว่า ในการจัดของรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยเป็นรายการที่สำคัญมากเพราะมันเป็น product ของคนไทย นะครับเพราะพี่ชาตรีก็เป็นครึ่งคนไทยแล้วก็ในสิ่งสิ่งนี้ที่ของ ONE ลุมพินีเราถ่ายทอดออกไปหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศที่ประเทศไทย มันมีความสำคัญมากเพราะปกติเนี่ยเวลาคนดูทีวีเนี่ยวันเสาร์คนจะต้องดูอะไร ฟุตบอล English Premier League แต่ตอนนี้เรามี Product ของไทยแล้วที่สามารถคนทั่วโลกได้ดูได้ก็คือ ONE ลุมพินีอย่างที่บอกเราต้อนรับนักกีฬาทุกคนค่ายทุกค่ายเพื่อให้ได้มีโอกาสที่จะแสดงฝีมือเพราะอย่างที่บอกเราไม่ได้กักว่าโอเคคุณอยู่ศึกนี้ห้ามย้ายมาศึกเลยอะไรเนี่ยเรายังมาต่อยที่ ONE ลุมพินีได้แล้ว ONE ลุมพินีก็ไม่ได้ให้นักกีฬาว่าโอเคถ้าคุณต่อย ONE ลุมพินีต้องมาอยู่แต่ ONE ลุมพินีนะเราไม่ปิดกั้นโอกาสเด็ก เพราะนั้นมันจะเป็นเวทีที่ให้โอกาสกับนักกีฬาหลายๆคนเราอยากให้การเปลี่ยนแปลงไปว่าคนมาชกมวยเพื่อ หนีความยากจนเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่ตอนนี้มันสามารถเป็นอาชีพได้แล้วแล้วเราอยากให้ อาชีพของนักมวย ดีขึ้นพัฒนายิ่งขึ้นแล้วก็สามารถไปสู่ระดับโลกได้สำหรับ อาทิตย์นี้นะครับก็เราจะมีคู่เอก ซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าเก้าอะครับผมรับรองสนุกแน่ ที่จะเป็นคู่เอกของเรานะครับผม แล้วก็ในทุกอาทิตย์เราก็ได้ศึกษามาแล้วเพราะปกติเราก็อาทิตย์แรกจะมีประมาณ สิบเอ็ด คู่ สิบ คู่ เพราะเรายังไม่แน่ใจกับการที่ว่าเวลาการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ทีนี้เราศึกษามาละหนึ่งเดือน เรารู้แล้วโอเค อาทิตย์เนี้ยเราจะเพิ่มมวยเป็น สิบสอง คู่ เพิ่มความมันมากขึ้นแน่นอนครับผม ขอฝากแฟนๆมวยนะครับ ได้รับชม ONE ลุมพินีนะครับผมไม่ที่สนามก็ได้หรือว่าทางทีวีก็นะครับ ซึ่งเราจะมีสดทุกวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วมวยเริ่มตั้งแต่ทุ่มครึ่งดูได้เลยนะครับตาม YouTube หรือว่าตาม Facebook ของ ONE Championship Thailand Tero Entertainment Channel ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผม ก็อยากให้แต่ละคนมาสนับสนุนรายการเรา เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อนักมวยแล้วก็คนไทยพยายามยกกีฬาให้เป็นอาชีพระดับโลกให้ได้ครับผม
สภาพร่างกายตอนนี้ก็ perfect ค่ะ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปเต็มคอร์สในการออกกำลังกายเต็มคอร์สเต็มสูตรอะค่ะ กินแล้วก็ซ้อมค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเช้าเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ค่ะ ตอนตอนเย็นก็จะเป็นมวยไทย ตอนคืนก็จะเป็น บี เจ เจ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปแข่ง ไฟต์นี้แตมก็ต้องไปเตรียมตัวประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ต้องไปไปก่อนเดือนหนึ่งก่อนไฟต์เพราะว่าจะต้องไปปรับตัวแล้วก็ปรับร่างกายตัวเองการหายใจของตัวเองด้วยค่ะ ในช่วงประมาณอาทิตย์หน้าหรือสองอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ เริ่มที่จะต้องแน่นขึ้นหนักขึ้นเพื่อที่จะให้ร่างกายตัวเองคงอยู่ได้นานแล้วก็ฟิตให้เต็มร้อยค่ะ ก็สำหรับอลิส แอนเดอร์สันค่ะ ก็เก่งในท่านอนมากๆ เก่ง บี เจ เจ มากๆค่ะ แต่ว่าท่ายืนเขายังยังบกพร่องอยู่ ฉะนั้นตามคิดว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็น ground game ค่ะ ในเรื่องท่านอนค่ะ ถ้าถามทุกไฟต์ตามก็มั่นใจทุกไฟต์เพราะว่าตามก็ซ้อมซ้อมซ้อมแบบเต็มร้อยของแตมแล้วแตมก็มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าเวลาขึ้นชกจะต้องมั่นใจตัวเองเป็นอันดับแรกก่อน ก็ยากเหมือนกันหมด เพราะว่าแต่ละคนเป็นนักต่อสู้ที่ต่างสไตล์กันหมดเลย ฉะนั้นเวลาแตมจะต่อยกับใครแตมก็มีความกดดัน แล้วก็มีความยากมากๆ เพราะว่าแตมจะต้องแก้เกมของแต่ละคน เพราะว่าการการต่อยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ในบ้านเราสำหรับผู้หญิงแต่ว่ายังมีน้อยอยู่ค่ะ ยังมีน้อยที่จะ ที่จะมีคนมาเล่นในกีฬานี้ค่ะ ซึ่งแตมก็อยากจะบอกว่าให้เปิดใจกับกีฬานี้หน่อย เพราะว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่แปลกใหม่ก็จริง แต่ว่าสร้างรายได้ให้ ให้มากพอสมควรค่ะ ก็ฝากแฟนๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แตมด้วยค่ะแตมจะชกในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่อเมริกาค่ะ ก็แตมจะนำชัยชนะกลับประเทศไทยให้ได้ค่ะค่ะ ฝากวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ มีเสมาเพชร แล้วก็ตะวันฉายค่ะ ที่เวทีลุมพินีค่ะ ONE Fight Night Seven ค่ะ